ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม 2565 ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ฟรุตบอร์ดเปิดเผยว่าการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนยังเป็นไปตามแผนปฏิบัติการผลไม้ปี 2565 มั่นใจว่าทุเรียนไทยจะครองแชมป์ตลาดจีนนำรายได้เข้าประเทศไม่น้อยกว่า 1.2 แสนล้านจากรายงานล่าสุดด่านจีนเปิดดำเนินการทุกด่านแต่บางด่านเริ่มติดขัดเพราะมีออเดอร์จากจีนเข้ามาอย่างต่อเนื่องจึงขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเพิ่มการขนส่งทางเรือและทางรถไฟจีนลาวมากขึ้นตามเป้ากลยุทธ์การบริหารโลจิสติกส์ของฟรุตบอร์ดที่ให้เพิ่มการขนส่งทางเรือเป็น 55% ทางบก 40% ทางรางคือรถไฟสายจีนลาวและทางอากาศรวมกัน 5% เพื่อลดความแออัดของด่านทางบกในช่วงผลผลิตทุเรียนออกมากลดความเสี่ยงจากการปิดด่านเพราะโควิด -19 และเพื่อรับมือกับราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นมากส่งผลให้ค่าขนส่งเพิ่มตามไปด้วยจากผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนนายยุทธนาหยิมการุณนายกสมาคมชาวเพชรบุรีเป็นประธานพิธีทำบุญและเปิดสำนักงานสมาคมชาวเพชรบุรีณอาคารเลขที่ 284 หมู่ 2 ตำบลธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีคณะกรรมการสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลทั้งนี้สำนักงานสมาคมชาวเพชรบุรีแห่งนี้ได้มีมติเห็นชอบจากสมาคมให้เปลี่ยนสำนักงานสมาคมจากที่เดิมเพื่อเป็นที่ตั้งถาวรเป็นหลักแหล่งเพื่อให้การสื่อสารกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้สะดวกและชัดเจนเป็นสถานที่พูดคุยระหว่างสมาชิกสมาคมเพื่อวางแนวทางให้การสนับสนุนช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเพชรบุรีและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวเพชรบุรีเพื่อรวบรวมชาวเพชรบุรีที่อาศัยอยู่นอกและในจังหวัดเพชรบุรีมาร่วมกันทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ในจังหวัดเพชรบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสามัคคีความรู้การศึกษาศีลธรรมวัฒนธรรมการกีฬาและบันเทิงช่วยเหลือการกุศลสาธารณะและช่วยเหลือและอุปการะซึ่งกันและกันนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่งเช็คอินกินเที่ยว Night Run Fun Fin Food at พิษณุโลกวันนี้ณบริเวณพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกโดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมนักวิ่งที่เข้าร่วมกิจกรรมให้การต้อนรับ แมคโครร่วมกับสถานทูตออสเตรเลียและสำนักงานการพาณิชย์และการลงทุนออสเตรเลียออสเตรดขารับการเปิดประเทศรับการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวรวมถึงธุรกิจร้านอาหารและโรงแรมอีกครั้งด้วยการจัดเทศกาล Australian Fine Food Festival ณ แมคโครสาขาพัทยาได้รับเกียรติจากนายมุกูลนารายมูรดีผู้จัดการทั่วไปภูมิภาคเอเชียสำนักงานการพาณิชย์และการลงทุนออสเตรเลียและนายไมเคิลเฮเลแมนทูตพาณิชย์อาวุโสและอัครราชทูตที่ปรึกษาการพาณิชย์ร่วมเปิดงานโดยมีนางสาวนฤมลชุติปัญญาพรผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินค้าอาหารสดให้การต้อนรับโดยจะจัดขึ้นที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศและ Fresh at Makro ตลอดจนช่องทางออนไลน์แมคโครคลิกตลอดเดือนพฤษภาคมนี้
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขา1ที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขา2ตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้ว
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456